สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่วิสาหกิจชุมชน นะฮะหัตถกรรมจักสาน ตำบลบ้านแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะฮะจักสานเกี่ยวกับพัดลายไทย เดี๋ยวเชิญเข้ามาดู บ้านแพรก นะฮะบ้านแพรก
โอ้ย
นี้
แล้วก็เดินดูไปเลยฮะ
มาดู การ ผลิตพัดนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้จะมา ขออนุญาตถ่ายนะวิธีการผลิตจักสานพัดลายไทยนะเดี๋ยวผมจะนำไปช่วยโปรโมทให้ นะฮะ ก็นี่จะมีการจักสานดูตรงนี้นะฮะที่พัด ขนาดต่างๆ อันนี้คือผลิตมาจากไม้ไผ่โดยตรง นะฮะฝากถ่ายวีโอ ดูนะฮะ
เดี๋ยวล้มแล้ว
อันนี้มันเป็นฝีมือของชาวบ้าน ที่เขาจะนำมาส่งให้กับ ชุมชนโดยตรง ดูนะฮะโอเคเดี๋ยวเป็นคลิปต่อไป
อายุน้อยในร้านอ่ะ
เฉลี่ยวันหนึ่งก็ประมาณ50ชิ้น
อ่า
ต้องคล่องจริงนะจับ
มันหลายขั้นตอนต้องไปจักไปสาอายอม
เมื่อนำไม้ไผ่มาก็ต้องมาตอก แล้วไปย้อมสีใช่ไหมฮะ
จ้ะ
นี่ แล้วแต่ลวดลาย สวย
สวยไหม
นี่เรามาถึงอยุธยา
หมาหายไปไหน
นี่
แล้วส่วนอันนี้เขาก็กำลังจะไปส่งตามบ้านเช่น
ตามบ้านเขาเย็บเสร็จเขาก็จะมาส่ง นะที่จุดนี้นะฮะ
แล้วก็นั่นหลังรถเขาก็กำลังจะไปส่งอยู่ตามบ้านมีแผนกเย็บตาม้บ้านนะฮะมีลายพัดอยู่ข้างล่างข้างหลังรถ
โอ เยอะนะฮะ สวัสดีครับ อยู่ที่วิสาหกิจชุมชน หัตถกรรมจักสาน ด้วยไม้ไผ่ของตำบลบ้านแพรกอำเภอ บ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะเรามาที่วิสาหกิจชุมชน ผลิตพัดลายไทยนะฮะดูนี่สวยๆงามๆสวยมากเลยนี่แต่ละอย่าง นะโดยที่ชาวบ้านในชุมชนเขาจะผลิตแล้วเขาจะมาส่งนะที่ จุดนี้นะฮะเป็นจุดศูนย์รวม
อันนี้เขาไปเมืองนอกด้วย
เพื่อจะ นำผลิตภัณฑ์จากชุมชนตรงนี้ นำส่งมาแล้วก็มาเย็บมา ทำหีบห่อแพ็กเกจนะฮะเพื่อจะนำส่ง ตามภูมิภาคแล้วก็มีนำส่ง จากต่างประเทศด้วยนะส่งไปที่ต่างประเทศด้วยนะครับส่งต่างประเทศด้วยนี่อันนี้เตรียมส่งต่างประเทศ นะ อันนี้เตรียมส่งต่างประเทศทั้งนั้นเลยมีตั้งแต่7 4 นิ้วครึ่ง7 นิ้ว9 นิ้ว11 นิ้วแล้วแต่ขนาดนะเยอะเยอะมากเยอะมากเนี่ยจุดนู้นก็จะเป็น จุดจักสานจุดจักสานเยอะแยะเลย นะฮะ โอเค เดี๋ยว เรามาดูขนาดอุดหนุนกัน นะนี่ เห็นไหมฮะนี่ อันนี้เตรียมส่งนอก เตรียมส่งนอก นะ เป็นแพ็คอันนี้แพ็คหนึ่งจะมี100 ชิ้น แพ็คหนึ่งจะมี100 ชิ้น นะ100 ชิ้น อันนี้เตรียมส่งนอกนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ